ทรูลี่นะคะ ตอนนี้อยู่เมือง Alberobello นะคะ นี่คือภาพมุมสูงของทรูลี่นะคะ
ทรูลี่นี้เมื่อเป็นพันๆปีมาแล้วนะคะ เป็นหมู่บ้านชาวนานะคะ Alberobello นะคะนี่ขนาดข้างบนโบสถ์ยังเป็นลักษณะทรูลี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านจะเห็นพรมสีขาวนั่นคือสักพักจะมีพิธีแต่งงานนะคะ นี่นี่ค่ะ bed and breakfast นะคะ นี่ดอกไม้ทั้งนั้นเลย
อยู่ในแคว้นบาซิลิกาตาค่ะ เมื่อวานนกยังอยู่แคว้น
เอ่อปูเย่ปูเย่อยู่เนาะเมื่อวานนะคะ <laughs> เกือบลืม <laughs> ตื่นเต้นค่ะ
ไปเมืองโปลิยาโนนะคะ
เมืองออสตูนีแล้วก็ Alberobello นะคะไอ้นั่นแลนด์มาร์คเมืองน่ารักน่ารักหมู่บ้านดินสอนะคะ
พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า
บนเมืองมาเตรานะคะเห็นไหมคะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ อยากรู้อยากเห็นอิตาลีอีกแล้วนะคะ วันนี้นกจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมเมือง Alberobello นะคะ อดีตหมู่บ้านชาวนานะคะ ซึ่งก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของเมืองบารีนะคะ เนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงจากบารีนะคะถึงนี่เลยนะคะ ติดตามนกมานะคะ ค่ะตอนนี้มาทานอาหารเที่ยงที่ตรงนี้นะคะ Ristorante Olmo Bello ค่ะเนี่ยก่อนจะถึงทางเข้าในเมืองนะคะ วันนี้มาทานอาหารเที่ยงที่นี่ค่ะ ตอนนี้นกอยู่ตรงเมือง Alberobello นะคะ นี่แหละค่ะ มาชมเมืองทรูลี่นะคะ ก็คืออดีตหมู่บ้านชาวนานะคะ เห็นไหมคะ ก็ถือว่าเป็นเมืองมรดกโลกนะคะ เนี่ยทางการอิตาลีก็อนุรักษ์ไว้เห็นไหมคะ คล้ายๆหมู่บ้านดินสอนะคะ ลักษณะเห็นไหมคะ Alberobello ค่ะ Bella sempre นะคะ สวยเสมอค่ะ คิดถึงแอมจังเลย แอมทริปเป็นคนพามาที่นี่ครั้งแรกนะคะ นี่คือทรูลี่นะคะ แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดบารีนะคะ นี่นะคะ อดีตหมู่บ้านชาวนานะคะ ตอนนี้ลักษณะกลายเป็นหมู่บ้านดินสอนะคะ ลักษณะคล้ายดินสอนะคะ แต่น่ารักมากมายค่ะ ทรูลี่นะคะ ตอนนี้อยู่เมือง Alberobello นะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่านนะ ติดตามอยากรู้อยากเห็นนะคะ เจ้าเจ้า เจ้า เจ้าเจ้า ragazzi เจ้า È carino.
Dai, prendimi tre o quattro, stai a posto, non è mi stai spaziando. Grazie, quando
เห็นไหมคะ tourist เพียบเลยนะคะที่เมือง Alberobello ค่ะ นี่นะคะ บาร์ cafeteria ค่ะตรงนี้ อันนี้คงจะเป็นที่ดื่มกินของหนุ่มสาววัยรุ่นนะคะ ตอนนี้เราจะไปนั่งดื่มนะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งนั่งดื่มนะคะ เดินเหนื่อยๆเราก็มาดื่มเบียร์เย็นๆที่นี่นะคะ นี่นะคะน่านั่งมาก Osteria Birra Artigianale นะคะ ตรงนี้มีกูรูบอกว่าเป็นซอยที่สวยที่สุดเป็น unseen ใน Alberobello เลยนะคะ ของหมู่บ้านทรูลี่นะคะนี่นี่เห็นไหมเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ unseen เลยนะคะ ซอยนี้ยังไม่ค่อยมีใครมาเดินมีดอกไม้ในหน้าต่างด้วยโอ้นี่ค่ะ มีสาวสวยด้วย นี่เห็นไหมคะ เป็น bed and breakfast โอ้โห น่ามานอนที่นี่จังเลย นี่นะคะนี่ bed and breakfast Romantic Trulli Bed and Breakfast นะคะ นี่มีเบอร์โทรด้วยนะคะ นี่อ่ะอ่ะนี่ นี่ค่ะ Bed and Breakfast นะคะ นี่ดอกไม้ทั้งนั้นเลย โอ้เจอต้นฟิกกี้ด้วยนะคะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยค่ะเนี่ยต้นฟิกกี้อ่ะต้นองุ่นด้วยองุ่นองุ่นอู้ว่าอู้ว่านี่อู้ว่าด้วยเห็นไหมคะ รูปปั้นนี้ก็คงจะเป็นนักบวชนะคะ นักบวชรุ่นดั้งเดิมของเมือง Alberobello นะคะ ทรูลี่แห่งนี้นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล มาซิโมจ้า สามีค่ะ สามีกับเพื่อนสามี ขอบคุณนะ Grazie tutti นี่คือภาพมุมสูงของทรูลี่นะคะ ทรูลี่นี้เมื่อเป็นพันๆปีมาแล้วนะคะ เป็นหมู่บ้านชาวนานะคะ ของชนเผ่าอีทรัสกันค่ะ ชนเผ่าอีทรัสกันนี้ทุกท่านคงจะทราบดีว่าเป็นชนเผ่าที่เก่าแก่ที่สุดในคาบสมุทรอิตาลีนะคะ แตกเผ่าเหล่ากองมาตั้งแต่แถบฟลอเรนซ์แถบทัสคานีเลยนะคะ แล้วก็ล่องล่องล่องลงมาจากภาคใต้ผ่านโรม ผ่านมาจนถึงนี่แหละ ทุกทุกภาคของภาคใต้เลยนะคะ จะมีชนเผ่าอีทรัสกันอยู่เต็มไปหมดละค่ะ นี่นะคะลักษณะของทรูลี่ด้านบนหลังคานะคะ จะเป็น ก้อนอิฐ หินเรียงเรียงกันเป็นชั้นๆขึ้นไปนะคะก็คือเป็นยอด เป็นยอดของที่อยู่อาศัยนะคะเนี่ยเนี่ย สมัยโบราณกาลเนี่ยเห็นว่าข้างล่างเนี่ยจะใช้เป็นที่อยู่ของสัตว์เลี้ยงนะคะเนี่ยอย่างหมูม้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Questo Trulli ค่ะ Alberobello กับคาเมล่านะ เจ้าเจ้า ตรงนี้คือโบสถ์นะคะโบสถ์ประจำเมือง Alberobello นะคะนี่นี่ขนาดข้างบนโบสถ์ยังเป็นลักษณะ trulli เลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านจะเห็น พรมสีขาวนั่นคือสักพักจะมีพิธีแต่งงานนะคะ เอ่อเดี๋ยวนกก็จะมาดูด้วยกับเขาแล้วกันเดี๋ยวก็จะมาซูมดูพิธีแต่งงานด้วยนะคะ เรามาดูบรรยากาศ sunset ที่เมืองทรูลี่นะคะ เห็นไหมคะวันนี้อากาศไม่ดีมันมีเมฆบอกบังนะคะ เห็นไหมเมฆบอกบังหมดเลยน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรโอกาสหน้าจะมาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจออีกแล้ว sunset ที่ออสตูนี่นะคะ Piazza della Libertà นะคะ
ตรงนี้คือไร่มะกอกนะคะ อยู่ตรงถนนนอกเมืองออสโตนีนะคะ
ทัศนวิสัยเมืองนี้นะคะสวยมากเลยค่ะ นี่คือภายในวิหารนะคะ สวยงามมากนะคะ
สมกับเป็นเมืองนครแห่งสีขาวนะคะนี่ค่ะ